คุณผมเจออันนี้ในเซเว่นแห้วพร้อมทานปกติแห้วเขากินกันเปล่าๆเล่นๆอย่างเงี้ยเหรอผมไม่เคยกินนะ ถ้าเกิดเป็นถั่วเป็นมันเป็นข้าวโพดอะไรเงี้ยพอเข้าใจได้แต่พอเป็นแห้วไม่ค่อยเห็นว่าใครเขากินกันนะ แต่ก็เดี๋ยวลองกินดูอันนี้ของแม่ละไมก็ผลิตโดยบจกสุพรรณคิวฟู้ดนะครับอำเภอศรีประจันสุพรรณบุรีลองกินเลยดีกว่า ผมลองฉีกกินแบบไม่เวฟก่อนนะครับ นี่โอ้กินแบบแห้วมาก อุ้ยนี่ชิ้นนี้เหมือนเสี่ยงเซียมซีบอกให้เรากินอันนี้อ่ะกิน ก็เป็นแห้วกรอบๆครับ คือ texture แห้วอ่ะมันกรอบมาก จนแบบน่าจะหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วก็ไปอยู่ในขนมจีบในซาลาเปาในขนมอะไรเงี้ยมากกว่าผมว่านะ ก็กินเปล่าๆก็พอได้แหละ แต่ผมอาจจะยังไม่ชินเฉยๆมีความกึ่งกึ่งถั่วกึ่งกึ่งมันอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวลองไปเวฟดู นี่มาแล้วแห้วดีศรีประจันนะครับ กิน ก็คล้ายๆกันแค่ร้อนขึ้นอาจจะกินง่ายขึ้นกินร้อนๆดีกว่า ผมว่ามันคล้ายๆมันหวานที่มีความกรอบ ก็เพลินๆไปอีกแบบนะแห้วพร้อมทาน